ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หนึ่ง คืนวันอังคารที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โบรุเซียดอร์ทมุนด์ชนะโคเปนเฮเกน สาม ประตูต่อศูนย์ ดินาโมซาเกร็บชนะเชลซี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เบนฟิก้าชนะมัคคาบี้ไฮฟา สอง ประตูต่อศูนย์ ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะยูเวนตุส สอง ประตูต่อหนึ่ง เซบียาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ ประตูต่อสี่ เซลติกแพ้เรอัลมาดริด ศูนย์ ประตูต่อสาม แอร์เบไลซิกแพ้ชัคเตอร์โดเนต หนึ่ง ประตูต่อสี่ และเรดบูลซาบวกเสมอกับเอซีมิลาน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คืนวันพุธที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน ศูนย์ ประตูต่อสาม อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมชนะกลาสโกเรนเจอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะโอลิมปิกมาร์เซย สอง ประตูต่อศูนย์ อินเตอร์มิลานแพ้บาเยิร์นมิวนิก ศูนย์ ประตูต่อสอง บาร์เซโลนาชนะวิกตอเรียเพลเซน ห้า ประตูต่อหนึ่ง คลับบรูซชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แอตเลติโกมาดริดชนะ เอฟ ซี ปอร์โต สอง ประตูต่อหนึ่ง และนาโปลีชนะลิเวอร์พูล สี่ ประตูต่อหนึ่ง